สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อพามาเที่ยวคาเฟ่อินดีคาเฟ่นะคะ ไปชมข้างในกันค่ะว่าร้านน่ารักขนาดไหน ร้านตกแต่งแนวชายหาดทะเลนะคะ แนวบาหลีบาหลีอะค่ะ ร้านนี้น่ารักนะคะ มีกาแฟมีเค้กด้วยนะคะ นี่ ตรงนู้นคือจุดสั่งอาหารนะคะ นี่เคาน์เตอร์เหล้าค่ะ อืม แนวชายหาดจริงๆค่ะ ร้านนี้อยู่ติดริมถนนนะคะ อินดีคาเฟ่ นี่ค่ะ จุดถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ เหมาะกับสายถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่เขาก็กว้างนะคะ ร้านคาเฟ่อินดีคาเฟ่นะคะ มีสองฝั่งนะ เดี๋ยวไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดินข้ามไปนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ น่ารักพอๆกันเลยค่ะ กลางคืนคงสวยมากๆแน่ๆเลย นี่ค่ะ ตรงนี้คือที่สั่งอาหารนะคะ ข้างในสามารถนั่งได้นะสำหรับคนที่ ร้อนๆนะ นี่ค่ะ น่ารักนะ เดี๋ยวพาไปชมตัวข้างในคาเฟ่กันนะ เป็นที่สั่งออเดอร์นะคะ ไปค่ะ